อ้อ ก็ได้ข่าวว่านี่เบิ่งคลิปหมูหยองมาลงนี่ว่าสิไปท่าตีท่าซอยก็บักซ่องบ่แม่นบ่ คนใหญ่แล้วเด้บักหลามีความรับผิดชอบแล้วลูกมีพ่อมีแม่ เออทุกคนก็ถนอมร่างกายถนอมจิตใจต่อกันเป็นหยังจะไปฆ่าไปตีกันแน่นั่น มันบ่สมมาภาควรเข้าใจบ่บักซ่องนี่เป็นลูกคนแรกของพ่อเด้ให้เห็นแก่หน้าพ่อก็แล้วกันซัวสิได้มันมานี่แต่น้อยเท่าแง่ที่ตีนทำฝางหอยเนี่ย ผลิตมันมาเนี่ยนะโอ้ยแอลเคสไปนอนโรงแรมรีสอร์ทกันจับแม่มันตั้งขึ้นถังอาบน้ำจนอันไอ้อ่างอาบน้ำเขาพังสองสามเทีย มันตะนายเลยบักอย่าไปหาไปตีกันได้บักหลาเด้อ ซุ่มสูนี่โอ้โหกูเห็นแล้วมันตีกันอีหลีมันมันตีที่เล่นเอาไปมา ปอบมึงเอ้ยกูบอกหลายเทื่อแล้วบักห้าน่ะก็ได้เก่งคักบักห้านั่นดีดว่ามันใกล้ตี เออ สาดซัวทั้งคู่เลยซุ่มสูนี่ยิ่งมาคบกับบักหมูหยองกับบักเสียเล่บักส่วนหน้าส่วนตีนสองตัวนี่โอ้ยแห้งคัก ไปไงได้ซุ่มสูบ่ได้เด้สิมาข่ามาตีกันแนวนี่ถ้ามึงอยากตีกันนี่หลีน่ะนะ ไฟซีบ่มังกรไฟซีนี่กูเป็นกรรมการให้เลยเอาบ่เนี่ยนั่น
เอา
เออ มึงไปเปรียบมวยกันเลยแขนมึงจะเท่าบ้างมาถึงไฟซีอ่ะ อืมอย่าเฮ็ดจักเทียบานนี่จะไปข่าไปตีกันเฮ็ดตัวดีๆเออ มันเป็นแนวใดบุกูได้ยินข่าวนี่หมูหยองมันลงกูบ่สบายใจนอนบ่หลับเลยเมื่อคืนก็นอนบ่หลับเลย มันตีกันอีหลีตัวนี่ ปอบมึงเอ้ยกูขั้นแขวกูสูนกูย่ำอืม อืม อย่าเฮ็ดจักเทียอย่ากูเห็นจักเทียใส่ละเกือบกูโอ้ย กูบ่
ว้าว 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 โอเค แล้ว
สวัสดีครับหลายคนถามมาว่า ทำไมคนกรุงเทพถึงนิ้วหักนิ้วซ้นนิ้วไปโดนอะไรมาครับนี่ครับคลิปนี้มีคำตอบครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดคลิปไปเบิ้งครับผมเป็นอย่างสี่เนาะพี่น้องเนาะมือ วันที่ พี่เล่เนาะเต็นมังกรจัดมวยครับผม มังกรไฟครั้งที่สองนะครับนี่คลิปนี้มันนานแล้วแหละไม่อยากเปิดเผยนะครับเป็นความลับ มาเดี๋ยวผมพามาเบิ้งครับ เนี่ยดูกันจ้าๆแล้วครับมา ซีนแรกนะครับเปิดมาที่ ข้างสนามเวที มวยมังกรไฟ เปิดมากับบักซ่องครับจมบอยาบ่เศร้าบักอ้อลุกนะครับอ่าอ้อไปแล้วลุกขึ้นมาเอ้ยมึงว่ากวนตีนสิวะเบิร์กกระโหลกไปหนึ่งทีเอ็งบอกพอใจเออเอาใส่ความเสียงเพลวดึงไว้ดึงไว้มึงอยาอยาเด้อครับอยาเด้ออยาเด้ออยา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  อ่า ซ่องบ่พอใจลุกขึ้นมาครับมาเซเซสิใส่ขึ้นซองปั๊บเอาไปเตะขามาดิว้ายถืออ้อสวนมาดึงเออ แหมเอ้ยกูว่าจังหวะนี้แหละที่นี่มันที่เจ็บกลัวเบิ่งส่งเนี่ยอ๋อมันซองเตอบักซองดึกเก้าอี้สบักเตะเตะบาดึงฟงดงมาเนี่ยบ่เอ้ย แหมว่าแมนมวยการแสดงบนละพี่น้องของแท้ด้วยเนี่ยเรามาดูภาพซากันอีกครั้งนะครับมา จุดเริ่มต้นก็คือซองมันก็จะพูดแบบเบาไปเรื่อยนะครับเบาบ่ยาบ่เศร้าเนาะเออ ตามสไตล์ของมันน่ะแหละครับปากบอดีแน่จังหน่อยมาอ๋อลุกขึ้นมาครับเบิร์ดกระโหลกที่หนึ่งปั๊บมึงว่าวหลายแถวภาคเกมไงว่าซั่น เสียปูลุกขึ้นมายาสูยาตีกันยายา อ๋อซ่องบ่ไหวลุกขึ้นมาวะอ๋อใส่จังหวะนี้กูเบิ่งนะจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้ละที่นิ้วมันสิแตกจังหวะนี้ละที่ถือหัวกะโหลกมึงส่งเนี่ย นิ้วหักเลยหมอกับป้ากันส่งโรงพยาบาลโอ้ซองตีว่าถือทั้งเมาทั้งเซ่ทั้งอยากให้เจ็บพร้อมอายพร้อมเออดึกเอาอีกแซ่บบันหนึ่ง ตีเขาโอ้โหเปิดเขาเราหักครับอือลูกนี่ก็อ่าป่านนี้ก็ยังบ่เศร้านะครับผ่านมาเป็นเดือนแล้วครับ อืมสองยังบ่แล้วได้นะครับยังบ่แล้วยังบ่แล้วได้นะเตะเก้าอี้ใส่พร้อมเออให้ให้ให้กูศูนย์กูศูนย์ศูนย์ให้ทุกอย่างคนกับหูมใส่นะครับอ่า พี่หมูหยองก็มาเสียงเพลวก็มาเอาเก้าอี้ออกก่อนว่าซ่านยาหมอนี่เก็บสัตว์หนีเลยวะเฮ้ยมันบ่แม่นสัตว์ตัวนั้นสูมันผ่าไฮโลแมวเอ้ยไผมา มางวงไฮโลกูว่าซั่นเออผ่ากีมเอ้ยภาษาหมูหยองหามแล้วหามแล้วเอามีทุกคนหุมใส่เสียเล่ก็มายองบางใส่บันอือเออตั้งยังบ่ปากบ่ยาบ่เศร้าบ่ซบความปากหมอน่ะยังห่วงหัวถ้วยไฮโลอยู่ เออจังแมนไผ่แล้วก็ภาพกับบ่ซัดนะครับพี่หนึ่งก็มาครับโปรดิวเซอร์หนึ่งก็มายังเว่าบ่ยาบ่เศร้าอยู่มึงมามึงมามึงมาบ่ซั่นมึงมา มึงมามึงว่ามึงจะแข่งเจ้าตีข่อยได้ว่าซั่นไว้ปอบยองเอ้ยอย่าเด้อมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าเอ้ยกูจกถงคือเสือได้เนี่ยเสียงเพลวยาว่าหลายหำเอ้ยเสียเล่บอกว่าเอ้ยเศร้าเศร้ามึงเมาแล้วมึงก็กลับไปมึงจะปากมากหลายว่าซั่นจากแม่นแท้บ่แท้เด้อเสียปูก็ค่อยดึงเสืออยู่ทั้งหลังแล้วครับ เสียปูอย่าหำอย่าอย่าอย่าหำเอ้ยไอ้เราก็ได้ว่าอ๋อแล้วมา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 แล้วปากเบรกเบรกอีกบาทหนึ่งบาทหนึ่งอย่าอย่า จบซ้ำหามึงเอ้ย บาทนี้มังกรไฟครั้งที่สี่ครับผม บาทนี้ซองดูฮีเริ่มท่าแล้วครับบอกว่าอยากเจอคนกรุงเทพครับผมนี่ก็คือต้นสายปลายเหตุนะครับ ว่าทำไม เขาถึงอยากต่อยกันอีกครับมังกรไฟครั้งที่สี่จะมีอะไรอีกหรือเปล่าครับดราม่าอีกหรือเปล่าครับผมดราม่าผมก็ไม่เคยหรอกครับ ผมก็ เคยแต่ด่ามาด่ากลับนะครับสำหรับใครที่รักใครชอบใครก็อย่าลืมนะครับมังกรไฟจะมีอีกหรือเปล่าครับ ก็รอชมรอเชียร์กันนะครับทุกคนถ้าเบิ้งพี่น้องคอยกันอยากเบิ้งคือกัน
สวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี ซองดูฮีนะครับผมก็ โพสต์วิดีโอนี้ลงผ่านซองดูฮีแก้วนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของ เอ๊ะมันมีดราม่าตอนเนี้ย ชีวิตกูนี่หลายเรื่องเหลือเกิน นะครับก็เอาเพจเล็กอธิบายให้ฟังว่าบางทีคนไม่เข้าใจเห็นไปโพสต์ เห็นคนอ่ะพี่อ้อพี่อ้อโอ้สวัสดีครับพี่อ้อนะครับพี่อ้อคนกรุงเทพเบอร์หนึ่งเมืองไทยไม่มีใครเกินอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง อันดับหนึ่งนะครับก็คือไม่มีใครเกินพี่เขาหรอกนะครับก็ ไปโพสต์รับคำท้าทายจากผม บางท่านก็มาด่าผมเยอะแยะนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่า คือมันก็ เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี มันเนาะ อืมแต่อยากจะให้ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งลองฟัง เรื่องราวความเป็นจริงดูนะครับว่ามันเกิดเหตุอะไรทำไมอยู่ดีๆคนที่เคย อยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันกลับกลายต้องมาต่อยกันซะงั้นมันเป็นไปได้อย่างไร เดี๋ยวผมจะเล่าความจริงให้ฟังหลังจากที่พี่อ้อเบอร์หนึ่งเมืองไทยไพรัชคนกรุงเทพไปโพสต์เรื่องชกมวยแล้วก็รับคำท้าจากผม ซึ่งจะมีเงินเดิมพันประมาณ สองแสน คือพี่ถามผมหรือยังว่าผมมีตังค์ไหม เออสภาพไม่ต้องเดิมพันหรอกครับนะฮะผมไม่ได้มีตังค์เหมือนพี่อ้อที่ทำธุรกิจแล้วก็รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองผมไม่มี ไม่มีตังค์ นะครับมีแต่ตัวกับใจไปเท่านั้นถ้าไม่มีตังค์นี้ชกได้ไหมถ้าชกได้ผมก็จะชก เรื่องราวที่ มันแตกหักเลยนะเอาพูดพูดตรงๆเลยว่าตอนนี้ผมกับคนกรุงเทพนี่ หรือว่าพี่อ้อเนี่ยผมยังให้เกียรติเรียกพี่อ้อเบอร์หนึ่งเมืองไทยอยู่เลยครับให้เกียรติด้วยความเคารพอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่าพี่เป็นผู้ที่อาวุโสที่สุดและในบรรดายูทูบเบอร์เมืองไทยนะครับต้องให้เกียรติพี่อยู่แล้วนะครับ เรื่องที่มันแตกหักกันเลย ผมจะเป็นคนเอาไงผมเป็นคนที่แบบว่า ถ้าได้สร้างผู้ใดแล้วคือผมสีสีสร้างเลย แล้วก็บ่มีโอกาสที่จะได้มานั่งเว้ากันเพราะมันมองหน้ากันบ่ติดครับมันเอื่นว่าเป็นการตอแหลสวมหน้ากากใส่กัน คือขันได้สร้างแล้วก็คือสร้างเลย นั่นคือนิสัยของผม แล้วก็พี่อ้อเบอร์หนึ่งเมืองไทยด้วยความเคารพครับพี่นะครับพี่เขาบอกว่าผมปีนเกลียว คือผมเนี่ยตามลักษณะนิสัยแล้วก็กมลสันดานของผมเลยนะจะเป็นคนที่ไม่หาเรื่องใครก่อน แล้วก็จะไม่ทำ ทำทำร้ายใครก่อนหรือว่าจะไม่ลงมือ ใครก่อนไม่ว่าจะเป็นทางปากทางกายทางตาทางหูทางจมูก ยกเว้นมีเหตุผล พี่อ้อคนกรุงเทพก็เคยมาอยู่กับผมเคยมาถ่ายคลิป ก่อนจะดังก่อนจะมีชื่อเสียงตั้งแต่แรกๆพี่ก็น่าจะจำได้ดีจนเอาตีนถีบ สติกเกอร์รถผมก็ถีบมาแล้วแต่ผมก็ไม่ได้โกรธเคืองนะครับเพราะคิดว่าเราเป็นพี่น้องกันมาโดยตลอด ด้วยความรักความเป็นพี่น้องนี่แหละนะครับมันก็เลยทำให้เราสานสัมพันธ์มาเรื่อยๆผมเป็นคนไม่คิดอะไรอยู่แล้ว ถ้าผมเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยผมไม่กล้าเอารถแห่ไปช่วยร้านตำนานสุรินทร์ที่พี่เปิดไปช่วยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผมเป็นคนออกให้ อ่ะ ไม่ต้องล่ำไรไถ่คุณหรอก มาเอาแก่นแท้สาระเลย เอฟ ซี ฝั่งของทางพี่อ้อคนกรุงเทพก็มาด่าผมยับเลย ว่านู่นนี่นั่นผมจะพูดเรื่องราวนี้ให้ฟังนะครับ สาเหตุที่มันแตกหักผมพูดแตกหักกันนะเพราะว่ามันไม่มีทางคืนดีได้คือผมไม่ใช่คนตอแหล นะครับถ้าได้สร้างแหลกก็คือสร้างเลยเขากระดูกดำพุ่นละบ่ได้เผาผีเผายังกระดอกบ่มีอภัยครับ แมน เพราะว่าคำว่าอภัยของผมคือมันต้องบ่เกิดขึ้นก่อนคือพี่อ้อคนกรุงเทพเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่านิสัยส่วนตัวแกเป็นคนแบบไหนนะ แต่สำหรับผมที่เคยสัมผัสแกมาเนี่ยนะครับ สัมผัสแกมาเลย ผมไม่ชอบแกอย่างหนึ่งคือเวลาแกอยู่กับคนนี้แกก็จะพูดเรื่องคนนี้ อยู่กับคนนี้แกก็จะพูดเรื่องของคนนี้อยู่กับผมพูดเรื่องของคนอื่นให้ผมฟังอยู่กับคนนู้นพูดเรื่องคนนู้นให้ผมฟังซึ่งผมก็งงว่าทำไมแกต้องพูดแบบนี้ในวงการของเราซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ดี อย่าเถียงผมสิครับไม่มีใครกล้ามาตอบโต้แกหรอกประมาณนี้นะฮะ เรื่องราวมันเกิดขึ้น เพราะว่า คือพี่อ้อไพรัชคนกรุงเทพเบอร์หนึ่งเมืองไทยเนี่ยนะครับแกไปพูดเรื่องผมซึ่งไม่ใช่ความจริง นะไปพูดเรื่องผมเนี่ยให้กับพี่สมปองซึ่งเป็นพี่ชายผม พี่สมปองเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับผมแล้วก็ ผมเป็นคนให้คำแนะนำคอนเทนต์หรือว่าเรื่องเพจอะไรต่างๆเพราะว่าผมก็ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่ท่านเป็นพระและคือเป็นอาจารย์ผมคือท่านสมปองคือพี่ชายที่หัวแก้วหัวแหวนผมเลยประมาณนี้นะฮะพี่สมปองเนี่ยไม่รู้จักพี่อ้อนะ ไปรู้จักตอนที่พี่อ้อเข้าเข้าหาพี่สมปองตอนที่มีกระแสดังๆไปแนะนำตัวว่าเออผมนี่อ้อไพรัชคนกรุงเทพนู่นนี่นั่นเสร็จปั๊บเรียบร้อยพอไปได้รู้จักกันเสร็จ ผมไม่รู้ว่าพี่อ้อทำไมถึงไปพูดแบบนี้กับพี่สมปอง ก็ไปพูดในลักษณะ แบบว่า ดูถูกแล้วก็เหยียดหยามว่าเออผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผมเฮ้ยซองแต่ก่อนมันดังนะนู่นนี่นั่นมันที่หนึ่งเลยนะแต่ก็ไม่สู้ผมอะไรประมาณนี้มันมันไม่จำเป็นต้องไปพูดให้กันฟังความหมายไม่จำเป็นต้องไปแบบว่า ไปบัฟกัน คือลักษณะของแกเนี่ยจะไปพูดในทางแบบว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสียหายแล้วก็เหมือนเสียหน้าอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งไม่ได้พูดตามความเป็นจริงนะครับไม่ได้พูดตามความเป็นจริงอันเนี้ย มันทำให้พี่สมปองเนี่ยคือพี่สมปองเนี่ยเวลาแกไปฟังอะไรนะครับแกก็จะมาเล่าให้ผมฟังคือเป็นคนตรงไปตรงมาต้นเหตุที่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ได้ได้สาวหมัดใส่กันเนี่ยนะครับก็คือแกไปพูดในในทางเสียหายของผมให้พี่สมปองฟัง ซึ่งมันไม่ใช่ความจริง และแน่นอนว่าผมกับพี่สมปองคือสนิทกันมาก สมปองฟังมาแบบไหนเขาก็จะเล่าให้ผมฟังแบบนั้นคือเราไม่ได้ตอแหลเราไม่ได้สวมหน้ากากให้กัน เราคบกันด้วยความจริงใจท่านเป็นเคยเป็นพระมหาผมก็เคยอดีตเป็นพระมหาเราเราเรียนมาด้วยกันสำนักเดียวกันที่มีความจริงใจต่อกันว่าเฮ้ยมันไม่มีการไปพูดบัฟข้างหลังกันนะถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบไปบอกต่อหน้าเลยอันนี้มันเป็นการลับหลังกัน วันนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นการจัดมังกรไฟรอบที่หนึ่งแล้วผมก็เป็นพิธีกรคู่กันกับพี่ป๋อง นะครับจัดมังกรไฟเลยชกมวยรอบแรกเลยที่เต็นท์มังกร ผมไปรับพี่สมปองที่สนามบินแล้วก็พี่สมปองเนี่ยเขาก็พูดให้ผมฟังแล้วแหละ ที่สนามบินว่าเฮ้ยซ่อง ตัวเป็นตัวเป็นยังสี่ตี ผมก็งงอึ้งไปพักใหญ่ผมเป็นอย่างไร เอาก็เห็นว่าคนกรุงเทพ มันว่าตัวเป็นแนวนี้แนวนี้แนวนี้จริงจริงจริงสิ เอ้า ผมคือบ่เคยเว้าเรื่องเพิ่น ผมก็เลยถามพี่สมปองว่าเอ้าทำไมพี่คนกรุงเทพถึงพูดแบบนี้ ทำไมถึงพูดให้พี่ฟังแบบนี้ทั้งๆที่มันมันไม่ใช่ความเป็นจริง แล้วทำไมพี่คนกรุงเทพถึงพูด เรื่องของทุกคนแบบนี้แบบนี้อยู่เรื่อยเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ผมก็เล่าให้พี่สมปองฟัง แต่ผมน่ะกลัวพี่สมปองน่ะเข้าใจผิดเพราะว่าไปฟังคนกรุงเทพมาว่าเฮ้ยผมเป็นแบบนี้แบบนี้ ระวังเป็นแบบนี้ อ่าผมก็เลยบอกพี่สมปองว่าพี่ผมนี่คนจริงนะ เดี๋ยวผมจะพูดให้พี่ฟัง พี่คอยดูว่าผมเป็นคนจริงหรือไม่จริง สิ่งที่พี่ได้ฟังมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดแซวออก ไมค์ไปเลย ก็คือแซวออกเวทีไปเลยว่าอ่ะนี่เป็นเรื่องแท้เรื่องจริง เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะผมก็อยากรักษาความเชื่อใจของพี่ผมไว้ว่า เฮ้ยสมปองผมไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคิดนะที่คุณได้ฟังมา เอาความบริสุทธิ์ของเราไว้ นะครับ แล้วความคิดในใจในตอนนั้นก็คือผมก็คิดในใจว่าทำไมพี่อ้อถึงเป็นคนแบบนี้วะแล้วไม่มีใครเตือนแกเลยเหรอเวลาแกไปพูดเรื่องคนนั้นให้คนนี้เรื่องคนนี้ให้คนนั้นไปบัฟคนนั้นบัฟคนนี้ แกแกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่นะเราอยู่วงการเดียวกันเรา เราควรไปพูดบัฟกันหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะจุดที่ผมปี๊ดที่สุดเลยแกไปชวนพี่สมปองไปอยู่ด้วย บอกพี่สมปองว่าเดี๋ยวอาอาจารย์มาอยู่กับผมเนี่ยแป๊บเดียวถ่ายคลิปขึ้นฟีดนู่นนี่นั่นเลยเฮ้ยกูอยู่กับสมปองมาก่อนน่ะ เออกูอยู่กับสมปองมาก่อนจนกูแบบ มึงไม่รู้หรอกว่ากูคู่กันกันมาประมาณนี้มันเหมือนการแบบเหมือนการแย่งศิลปินกันอ่ะ ผมก็มองแล้วว่ามันไม่ใช่ผมเลยบอกพี่สมปองว่าพี่คอยดูนะสิ่งที่พี่ได้ยินมาเนี่ย ผมสัจจะลูกผู้ชายบวชมามีสัจจะเท่ากันผมจะแซวออกไมค์ให้ดู เพราะว่าผมเป็นพิธีกร วันนั้นผมก็เลยตัดสินใจแซวออกไมค์เลย ผมก็แซวเพราะว่าเวลาคนกรุงเทพไปพูดที่ไหนเขาก็จะชอบไปนั่งคุยให้คนอื่นฟังเฮ้ยอู้แต่ก่อนไอ้เบอร์หนึ่งเด้ แต่ก่อนนี่ไม่ไปสู่ไอ้หรอกอีดีของไอ้นี่ขึ้นคักอ่าจังสั้นจังซี่ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้พี่ดูอย่างน้อยๆความบริสุทธิ์ของผมก็คือพี่ จะไม่ได้เข้าใจผมผิดว่าผมไม่ใช่คน เหมือนที่เขาพูดให้พี่ฟัง จับไม่ได้ขอยกระไซเลยอ้าวสวัสดีครับพี่อ้อคนกรุงเทพโอ้โหเบอร์หนึ่งนะครับไม่มีใครปานเลยนะครับเนี่ยเบอร์หนึ่งสุดยอดผมก็แซวไปของผม แล้วก็ไม่ได้ไปด่าดูถูกด่าแค้นกันอยู่ในเวทีมวยนะมีแต่การแซวกัน นะแซวหนักสุดก็คือโอ้โหดีนะฮะ บอกเลยว่า นอกจากเครื่องบินก็มีแต่คำพูดของคนกรุงเทพนะครับที่อยู่บนฟ้าผมก็บอกซ้ำนี่แหละกับว่าวกไปมาแซวกันเล่นไม่ได้แซวถึงขั้นต้องไปด่าไอ้ที่ไอ้สัตว์ไม่มีปีนเกลียวไม่มี อ่าเสร็จปั๊บเรียบร้อยเนี่ยมันก็เป็นการแซวกันเล่นใช่ไหมล่ะถ้าคนไม่คิดอะไรนะมันก็คิดเอ้ยซ่องแซวกูเล่นสนุกสนานเฮฮาอ่าแซวกันเล่นสนุกสนานเฮฮาถ้าคนไม่คิดอะไรไม่มีอคติเรานะถ้าไม่มีอคติในใจเอ้ยแซวกันเล่นนี่หว่าไม่เป็นไรเนาะเหมือนผมแซวคนพี่ๆรุ่นพี่ผมอะแซวทั่วไปเขาก็ไม่ได้เครียดหรอกเพราะมันมีอคติ แซวพี่สมปองก็ไม่ได้เครียดไม่มีอคติในใจว่ากูต้องต้องไปโกรธเคืองมึงอะ คนกรุงเทพไม่ใช่ครับ หลังจบงานเสร็จทุกคนแยกย้ายออกมังกรไฟรอบที่หนึ่งผมก็ไปนั่งคุยกับกลุ่มของเฮียเล่พี่หมูหยองนั่งคุยกัน เสร็จเรียบร้อยออยู่ดีๆนะคนกรุงเทพก็เดิน เดินมาปีเข้ามาหาผมเลยตบผมไปดอกหนึ่งเปี้ย ตบหนาไปดอกหนึ่งหนากูสั่นเลยตบไปปั๊บเอ้า ไอเราก็คิดว่าเอ้ยไอ้กูหยอกกูว่า บ่ให้ได้บอกอีหยังอ่าตบไปดอกหนึ่งปั๊บแล้วแกก็พูดว่า มึงสีเศร้าเอาหรือบ่เศร้าเอาวะสั่นแล้วก็ใส่อีกดอกหนึ่งเปี้ยอ้าวทีนี้ ดอกแรกกูคิดว่าหยอกดอกที่สองนี่ไม่ใช่แล้วกูก็ลุกสวนเลยอ่าลุกด้วยความเมาด้วยทีเนี้ยผมก็กินเหล้าลีนซี่วันนั้นกับเฮียเล่ ผมก็ลุกสวนลุกใส่หมัดไปดอกหนึ่งกูล้มเลยทีเนี้ยล้มปั๊บอ้อก็สวนมาสวนไปสวนมา ผมก็ไม่รู้เขาไปแขนหักเพราะอะไรแต่ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรผมแค่ล้ม นะครับ อ่าผมแค่ล้มหลังจากที่ต่อยกันเสร็จอ่ะผมก็ด่าเลยด้วยความเป็นจริงว่าเนี่ยเพราะมึงผมพูดอย่างนี้นะขอโทษนะครับพี่อ้อเพราะมึงนี่แหละทำให้คนเขาทะเลาะกันไปหมด บอกเรื่องคนนั้นให้คนนี้บอกเรื่องคนนี้ให้คนนั้นบอกเรื่องคนนั้นให้คนนี้เขาถึงทะเลาะกันไปหมดมึงคิดว่าคนอื่นเขาชอบมึงเหรออะไรประมาณเนี้ย ด่าแบบแรงเลยเพราะว่าผมเก็บกดแล้วไงเออมึงไปบอกพี่สมปองได้ไงว่ากูเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อ่าคือพูดให้พี่สมปองฟังด้วยทุกคนก็แยกย้ายกันออกไป พอแยกย้ายกันออกไปเสร็จปั๊บ ผมก็ไม่ได้คุยกับพี่อ้อเบอร์หนึ่งเมืองไทยอีกเลย คือชังแล้วก็คือชังเลยก็คือไม่ได้มีคอนแทคอะไรต่อกัน นะครับ นี่คือเรื่องเล่าที่มาทั้งหมด อย่าหาว่าผมกินปีนเกลียวแต่ต้องดูที่ไปที่มาก่อนว่าเหตุต้นชนปลายมันเป็นแบบไหน อันนี้ก็เป็น เขาเอ่นว่าเรื่องเล่าทั้งหมดที่ผมบอกให้ฟัง แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณา อย่าหาว่าผมปีนเกลียวนะครับเพราะว่าผมเป็นคนบ่มีเรื่องกับไผอยู่แล้ว เนาะเบิ่งสภาพผมจะไปมีเรื่องกับไผได้แค่เรื่องชีวิตครอบครัวเจ้าของก็ยังยากอยู่ไม่จำเป็นต้องไปมีเรื่องกับใครผมมันไม่ใช่คนดังไม่ใช่คนไปเป็นเบอร์หนึ่งเมืองไทยหรือไม่ใช่คนไปอยู่ในกระแสตลอดผมก็อยู่ของผมไปแค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้านัดนี้หากเป็นการกุศล ถ้าพี่อ้อบอกว่าเงินสองแสนเนี่ยพี่อ้อมีเนี่ยเอาบริจาคได้ไหมล่ะ อ่าแล้วร่วมกันบริจาคให้กับใครก็ได้ผมก็จะขึ้นต่อยให้ครับพี่อ้อเบอร์หนึ่งเมืองไทยแล้วก็ทุกท่านครับสวัสดีครับ
มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมขอพูดประเด็นนี้หน่อยนะประเด็นที่ซองดูฮีเนี่ยเขาไป โพสต์แล้วก็คอมเมนต์ เอ่อคอมเมนต์เนี่ยอ่ะคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกัน แล้วเพิ่งมาดูในคลิปในกลุ่มนั้น ซึ่งในกลุ่มนั้นนี่แหละ ซอง กลุ่มนี้คือกลุ่มของพวกเรา คือกล่องกลุ่มของพวกเรามันคือพี่ๆน้องๆของพวกเรา อย่าไปว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนั้นเหมือน เป็นกลุ่มอื่น โตเข้าใจบ่เข้าใจบ่อ่ะอันนี้ฝากถึงโตคนเดียวเลยแล้วกันนะครับ คนที่หามเนี่ยอ่ะคนที่หามเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคนที่หามเนี่ย ไอเพล เสียปุ๊ นะครับเอิญ หมูหยองเสียเล่เขาเข้ามาห้าม มันมีใครเอาเปรียบซองบ้างเขาเข้ามาห้ามห้ามน้องตีกัน นะ ห้ามน้องตีกัน ผู้ใดเขาลุ่มโตแน่ โตไปบอกว่าเขาลุ่มโตสิบต่อหนึ่ง เขาลุ่มโตบันได ไอ้ถามโตแน่ โตอย่าไปพักอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปพูดอย่างนั้นพวกพี่ๆที่เขาเป็นกลาง พี่ๆที่เขาเป็นกลางที่เขาไม่ยุ่งเรื่องของเราเนี่ยเขาเสียความรู้สึก นะครับเขาบ่สบายใจ นะ เขาซองก็คือน้องเขา พี่ก็คือน้องพวกของพวกเขา นะครับ คันเฮาเฮ็ดโตให้อายเขาฮักเขาเคารพเขาก็ฮักเขาก็ฮัก ตัว ฟังไอเดอร์ บ่มีผู้ใดรังเกียจตัวดอก ตัวไปเต้นมังกรตัวไปหาหมูหยองเขาต้อนรับตัวเบิดนะตัวพ่อเสี่ยงเพลตัวพ่อเสียปูเขาต้อนรับตัวเบิด เขาไม่เคยปฏิเสธหรอกพี่ๆนะเขาห้ามเองเขาห้ามพี่ อย่าไปดึงมือที่สามที่สี่เข้ามาเกี่ยว เข้าใจไหม อย่าไปดึงมือที่สามที่สี่เข้ามาเกี่ยวมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของเองกับพี่ นะเออวันนั้นพี่อารมณ์ร้อนพี่ลุกขึ้นตบหน้าเองพี่ทำร้ายเอง เออพี่ยอมรับว่าอ่ะมันจะเผลออารมณ์ร้อนไปหน่อยนะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ นะ ซอง เบาเอียงไว้ เฮากับรับผิดชอบกันสองคนไอตีโตไอรับผิดชอบ ในสิ่งที่ไอเฮ็ด โตด่าไอโตก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่โตด่าไอ เข้าใจป่ะ ส่วนท่านมหาน่ะอย่าไปดึงแกมาเลยนะครับพี่คุยกับแกทุกวันเหมือนกันนะเคลียร์ใจกันทุกวันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ทุกวันอย่าไปดึงเขามาเพื่อให้มันเป็น อย่าไปหาพวกเอาแค่ว่าซองกับพี่ นะครับเอาแค่ซองกับพี่ก็พอ นะครับ พี่ไม่มีเดิมพันให้ก็ได้นะเนี่ยมือหักอยู่ มือหักอยู่ ไม่มีเดิมพันก็ได้แต่ขอ พี่จะตีทั้งมือหักนี่แหละ นะเคลียร์ใจกันบนเวทีตีลงมาแล้วให้มันจบไป บ่ต้องไปใส่หลายใส่ความกันอย่างหลายไม่ต้องไปใส่ร้ายใส่ความอะไรเยอะนะครับพวกพี่ๆเขารักมึงทุกคนนะครับอย่าไปผลักว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มอื่น นะมึงเชื่อพี่เนี่ยอย่าไปดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวเอากับพี่สองคนนะหรือจะเอาข้างล่างก็ได้แต่ขอให้มันจบพี่จะตีทั้งมือหักเนี่ยนะ มา พี่พร้อมแล้วเอาแค่นั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่าไปกับว่ากูนักเลงละเอาแค่มึงกับกูสองคนเอามึงกับพี่สองคนก็พอรู้เรื่องนะอย่าไปดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยว